ก๋วยเตี๋ยวลุงโทนี่ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ซุป กระดูกหมาครับ กินทันทีขี้ทันควัน อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เป็นสูตรโบราณเพิ่งคิดสูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน วันนี้วันพฤหัสที่ สี่ กูขายอยู่ไอ้สัตว์ยังไม่เจ๊ง จะแดกรีบมาแดก ก๋วยเตี๋ยว ลุงโทนี่ แช่งให้กูเจ๊งใช่ไหม กูจะรวย มึงแช่งกูจะรวย มา ไอ้เหี้ย แช่งกูดีนักไอ้สัตว์ ใส่ผัก เส้น มึงดู ดู เวลากูทำมาแหกหูแหกตาดูมันสะอาดหรือมันสกปรก แหกตาดูถ้วย กระเทียมเจียวเป็นกระเทียมที่เจียวเอง มาดู ไม่ต้องปรุงเยอะน้ำซุปมันเข้มข้นมันอร่อยอยู่แล้ว พริกหน่อยหนึ่ง น้ำตาลนิดหนึ่ง น้ำส้มนิดหนึ่ง น้ำปลาดู ไม่ต้องใส่เยอะ มันเค็ม เอาไปให้ลูกค้าลองชิมก่อน เอาแดกไอ้สัตว์ ชิมก่อน กูไม่ให้หมดทั้งถ้วย
เอาครับ
ชิม เอาความจริง อย่าตอแหล
เข้มข้นอ่ะ
เข้มข้นคืออะไร อร่อยหรือไม่อร่อยไอ้สัตว์
อร่อยครับ
แค่นั้นแหละ กูต้องการคำนี้
นี่นี่คนนี้นะ
เอามา
ให้ชิมอะไรบ้างเนี่ย
แล้วแต่มึง มา ไม่ต้องการคำตอบ แค่ แค่แบบนี้กับแบบนี้ อ่า จบนะ ยังไม่เจ๊งมาแดกได้ แค่นี้ พอก๋วยเตี๋ยวลุงโทนี่ ไอ้น้า